เอ็ม เอส ไอ Titan จี ที เจ็ดสิบเจ็ด Gaming Notebook สเปคสุดขอบตารางจาก เอ็ม เอส ไอ ใช้หน่วยประมวลผล Intel Gen สิบสอง Core ไอ เก้า เอช เอ็กซ์ Series และฟีเจอร์เด็ด เอ็ม เอส ไอ Overboost ที่ทำให้เครื่องของคุณไปได้สูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบ วัตต์ พร้อมนวัตกรรมใหม่อีกมากมาย พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้ววันนี้ การที่ผู้พัฒนาตัดสินใจ ทิ้งเกม เลิกพัฒนา เลิก support มันจะต่างอะไรกับกัปตันที่สละเรือ แล้วทิ้งผู้โดยสารให้ลอยเคว้งอยู่กลางทะเล มีผู้พัฒนาเกมหลาย ๆ เจ้า ที่พอเกมไม่ดัง ไม่ปังก็ทิ้งไปทำเกมใหม่ แต่จะมีอยู่ค่ายหนึ่งครับที่มีชื่อเสียง เรื่องการสละเรือ เพราะพี่แกสละอยู่บ่อยๆ ไม่ต้องเดาเลยครับว่าค่ายอะไร เป็นค่ายเกมที่ผมรัก EA คือวันนี้มีข่าวซุบซิบมาครับ เป็นข่าวที่ฟังดูน่าเชื่อถืออยู่เหมือนกัน ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังกัน กับข่าวว่า EA เตรียมจะสละเรืออีกรอบ กับเกม Battlefield สองพันสี่สิบสอง Battlefield สองพันสี่สิบสอง เนี่ย เป็นภาคต่อของซีรีส์ Battlefield ซีรีส์ที่ตอนเปิดตัวมาทำเอาหลาย ๆ คนหาย เปิดตัวอย่างมาได้อย่างหวือหวาและอลังการ มีระบบอะไรที่ดูหลากหลาย แต่มันก็เป็นอย่างที่เรารู้กันครับ มันเหมือนฉายหนังซ้ำคือภาคก่อนหน้ายับแบบยับแม่ยับ ยับแบบไหนลองไปดูคลิปมหากาพย์ Battlefield ของผมได้ครับ คลิปอย่างยาวเลย แต่สำหรับเรื่องนี้เนี่ย ต้องบอกสั้นๆก็คือ Battlefield สองพันสี่สิบสอง เนี่ย ยกบั๊กมาทั้งน่านน้ำ อะไรหลายอย่างก็ไม่โอเค โดนกระแสปากต่อปากโจมตี หรือแม้แต่คนที่สัมผัสเองก็รู้สึกแย่กับตัวเกมทำให้ผู้เล่นลดลงอย่างมหาศาลครับ ลดลงในเวลาอันรวดเร็ว คะแนนรีวิวก็ไปได้ไม่สวยเท่าไหร่ แต่ถึงอย่างนั้นเกมก็มีแผนพัฒนาเดิมอยู่ครับ เกมมี roadmap ที่แน่ชัด ว่าจะพัฒนาไปในทิศทางไหน มีอัปเดตอะไรบ้าง roadmap ที่เขาเปิดเผยมาจะประมาณนี้ครับ แล้วทาง EA และผู้พัฒนาอย่าง DICE ก็สัญญาว่าจะไม่ทิ้งกันไปไหน เราจะอยู่ไปด้วยกัน จะแก้บั๊ก จะทำเกมให้ดีขึ้น และพัฒนาเกมตาม roadmap ที่วางเอาไว้ เราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน แต่ยังไม่ทันจะพิสูจน์อะไรเลยครับ ยังไม่ทันจะได้ทำตามสัญญา ก็มีนักข่าวสายเกมคนหนึ่งจุดประเด็นขึ้นมาครับ คืองี้ครับ นักข่าวคนนี้เนี่ยเขาชื่อว่าเจฟกลับ โดยเขาออกมาให้ข่าวช่วงต้นต้นเดือนมิถุนายนนี้เอง เขาบอกว่าเขาได้ข่าวจากวงในมาว่า EA เตรียมที่จะสละเรือ เตรียมทิ้ง Battlefield สองพันสี่สิบสอง เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เนี่ยอยู่ในขั้นกำลังเตรียมชูชีพ เนื่องจากทีมพัฒนาหลักของ Battlefield ถูกย้ายไปทำโปรเจกต์เกมใหม่แล้ว เป็น Battlefield ภาคต่อไป แบบภาคใหม่เอี่ยมอ่อง ส่วน สองพันสี่สิบสอง ยังมีทีมที่พัฒนาอยู่ครับ แต่เขาลดสเกลทีมลงให้เป็นทีมขนาดเล็ก เพื่อให้โปรเจกต์ไปต่อได้ คือ EA จะไปแหละครับ แต่ไม่ได้ไปอย่างไม่เหลือเยื่อใยเพราะสัญญาว่าจะแก้ roadmap จะทำตาม roadmap ไปแล้ว ยังไงก็ต้องทำ แต่เขาเลือกที่จะใช้งบและคนทำให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ คือจะทำออกมาแบบถูกที่สุดเท่าที่จะถูกได้ และปั่นภาคใหม่ออกมาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เช่นกัน ตอนนี้เนี่ยสำหรับ Battlefield สองพัน ศูนย์สี่สอง เกมกำลังอยู่ในซีซั่นหนึ่งใช่ไหมครับ ทางเจฟออกมาบอกว่า Battlefield สองพันสี่สิบสอง เนี่ยจะ support เกมไปจนถึงซีซั่นสี่ โดยใช้ทีมเล็กๆที่เลือกไว้นี่แหละ ทีมหลักเขาจะย้ายไปทำภาคใหม่ ซึ่งตอนนี้ภาคใหม่ก็อยู่ในขั้น Pre-Production เรียบร้อย ซึ่งก็กะกะเอาครับว่า EA จะใช้ทีมเล็กเนี่ย support เกมไปอีกหนึ่งปี ก็คือจะมีอัปเดตมีแก้บั๊กมีอะไรใหม่ๆเพิ่มเข้ามา ตามที่สัญญากันไว้ น่าจะถึงซีซั่นสี่ แต่ก็จะไม่ได้คุณภาพระดับที่โอเค เพราะว่าทีมใหญ่เริ่มไปทำเกมอื่นแล้ว แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่านี่เป็นแหล่งข่าวจากนักข่าวแค่คนเดียว ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าวงในของเขาวงในขนาดไหนจริงเปล่าไม่รู้ อยากจะให้ฟังหูไว้หู เผื่อใจเอาไว้ครับเผื่อเกมจะทำออกมาดีสำหรับแฟนเกม Battlefield สองพันสี่สิบสอง EA ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับ งานนี้ออกมาตอบเร็วอยู่เหมือนกัน เร็วจนน่าสงสัย ปกติไม่ตอบเร็วขนาดนี้ โดย EA ออกมาตอบว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจริงเลย เรามีทีมงานหลักมากมายหลายสตูดิโอที่ร่วมกันพัฒนา Battlefield สองพันสี่สิบสอง เพื่อสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับผู้เล่น และหัวใจสำคัญก็ยังคงเป็นทีม DICE ทีมพัฒนาหลัก โดยเขาบอกว่าเขามุ่งมั่นที่จะพัฒนาอนาคตของ Battlefield ภาคต่อไป และรับฟังเสียงของผู้เล่น สรุปก็คือ EA ออกมาปฏิเสธแบบแบ่งรับแบ่งสู้ เรายังไม่ได้ทิ้งเกมนะครับ เรายังทำตามแผนเดิม อย่าเพิ่งรีบปรับปรำขอทำตามสัญญาต่อไปก่อน วัดกันที่ผลงานดีกว่า คือมันก็ฟังดูดีครับ เรื่องนี้คุณคิดว่าไงบ้าง ถ้าเกิดฟังแล้ว คิดเห็นยังไง ลองพิมพ์คุยกันได้ แต่ผมขอย้อนกลับไปนิดนึงแล้วกัน วันที่ EA เลือกจะสละเรือในครั้งก่อนๆ เรื่องราวมันก็คล้ายๆแบบนี้แหละครับ เป็นเกมชื่อดังที่เราคุ้นหูกัน อย่าง Anthem และ Battlefield ห้า ถ้าลองฟังแล้วอาจจะคิดว่าเป็นหนังม้วนเดียวกันก็ได้ เริ่มจาก Anthem ก่อนเลยครับ Anthem เนี่ยเป็นเกม Looter Shooter จาก EA ที่พัฒนาโดย BioWare เกมถูกคาดหวังเอาไว้สูงมากครับว่ามันจะออกมาดี เปิดตัวในงานเกมได้อย่างหวือหวาทำให้คนเล่นเนี่ยตื่นเต้นกันสุดๆครับ แน่นอนสุดท้ายแล้ว มันก็มีอะไรที่ขาดขาดเกินเกินงงงๆ ไม่รวมบั๊กต่างๆ จนผู้เล่นส่ายหน้า ผู้พัฒนายังส่ายหน้าเลย คนวิจารณ์ก็ส่ายหน้า คะแนนออกมาไม่ดีเท่าที่ควรจะเป็น และคนเล่นก็ลดลงเรื่อยๆ EA ก็ยืนยันครับว่าเราจะไม่ทิ้งเกมไปไหน เราจะพัฒนาเกมต่อ แม้ทีมงานจะไม่มากมายอะไร แต่เราจะดูแลเกมจะพัฒนาจะปรับปรุง จะทำ Anthem สองจุดศูนย์ ทำให้เกมดีกว่าเดิมทำให้เกมกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ และจากข้อมูลที่เปิดเผยออกมาเรื่อยๆเนี่ย ก็ดูเหมือนว่ามันกำลังจะกลับมาได้สวยเลยครับ แต่สุดท้ายเขาก็ประกาศยกเลิกการพัฒนาไป ด้วยหลายๆ สาเหตุ ไม่ว่าจะเป็นความยืดเยื้อทางด้านการพัฒนา ความไม่สะดวกต่างๆ หรือวิกฤตโควิดทำให้ทีมงานเนี่ยไปพัฒนาเกม หรือดูแลเกมอื่น และอันนี้เนี่ยก็กลายเป็นหนึ่งในแผลใหญ่ของ BioWare ไปเลย แต่ถ้าเกิด Anthem ยังไม่ชัด เรามาดูเกมในสตูดิโอเดียวกันของ DICE ดีกว่าครับ อย่าง Battlefield ห้า ต้องบอกครับว่าถ้าเทียบ Anthem เป็นรอยแผล เกมนี้อาจจะเทียบว่าเป็นตราบาปเลยก็ได้ หรืออาจจะสลับกันไม่รู้สิ เพราะเกมนี้ก็ร้องว้าวมาตั้งแต่ตัวอย่างเหมือนกัน แต่ว้าวในแง่ลบนะครับบันดราม่าตั้งแต่เกมยังไม่ออกเลย ยันเกมออกแล้วก็ยังดราม่าทั้งเนื้อเรื่องโหมดต่างๆ บั๊กผลพวงจากการให้สัมภาษณ์ เป็นเกมที่แฟนเกมซัดกันนัวกับ EA ขนาดใหญ่ ระดับพาหุ้นร่วงไปเลยครับ ยอดขายไม่เข้าเป้า ดราม่าหลายเรื่องชวนปวดหัว และแน่นอนครับว่าทางค่ายก็สัญญาว่าจะปรับปรุง และพัฒนาตัวเกมให้ดีขึ้น แต่พัฒนาไปสักพักสุดท้าย EA ก็เปลี่ยนใจหันไปพัฒนาภาคใหม่อย่าง สองพันสี่สิบสอง แทน แล้วก็นั่นแหละครับดำเนินเรื่องเหมือนที่เล่าไปตอนต้น วนไปยังกับแค่หนังเรื่องเดิมแค่เปลี่ยนชื่อตัวละคร มันมีคำกล่าวไว้ครับว่าประวัติศาสตร์มีไว้ให้ศึกษา เพื่อที่จะไม่ให้ซ้ำรอยสำหรับ EA เนี่ยแม้ว่าจะเกิดขึ้นแล้วแต่มันก็เกิดขึ้นอีก แต่มันก็ไม่ได้การันตีครับว่าจะมีครั้งต่อไป ครั้งนี้อาจจะดีก็ได้ครับ และเรื่องนี้คงจะไม่มีใครซาบซึ้งไปกว่า EA และเหล่าผู้โดยสารเรือ เฮ้ย และเหล่าแฟนเกมอีกแล้วครับ ซึ่งถ้าพูดกันตรงๆ ผมเล่ามาขนาดนี้ ก็น่าจะพอเดาได้นะว่าผมคิดยังไง คือจริงๆ การสละเรือไปทำเกมใหม่ มันก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรครับ แต่ผิดหวังคนเล่นน่ะแน่ๆ เพราะว่าไม่ว่าใครขึ้นเรือไปสักลำแล้ว ถ้าเรารักเรือลำนั้นสุดท้ายแล้ว เราอยากเห็นเรือไปถึงฝั่งครับ หรือแล่นต่อไปได้นานๆโดยสวัสดิภาพ ผมเองก็อยากเห็นการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ มากกว่าเห็นข่าวเลิก support เกม เออแล้วคุณล่ะครับคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ คิดว่าสุดท้ายแล้ว EA จะตัดสินใจยังไง เอาเป็นว่าเราลองมาติดตามข่าวเรื่องนี้กันดีกว่าครับ ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ แล้วถ้าเกิดมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวผมจะเอามาเล่าให้ฟัง แต่ว่าสำหรับวันนี้ผมหมีเกมเมอร์จะต้องขอตัวไปก่อน ถ้าชอบอย่าลืมฝากกด subscribe ถ้ากดอยู่แล้วอย่าลืมเช็คว่ากดกระดิ่งหรือยังถ้ายังฝากกดด้วยเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อน ไปแล้ว สวัสดีครับ